บัดนี้วันที่10พฤษภาคม2568เป็นครั้งที่10ข้าพเจ้าพอใจเสนา2 3 1ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรมมนต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อนเนื่องด้วยเถิดบทกราบพระรัตนตรัอรหังสัมมาสัมพุทโธพะควาพุทธังพะควันตังอภิวาเทมิสวาขาโตพะควตาธรโมธมังนามสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโคสังคังมามิบท2บทบูชาพระไทยีพินาศอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจัทิสติยาวะชีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสระนังคโตปูเชมิ รัตนตนยังธรรมังจะรามิสวสตินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเรสุอัตคันชันตุเทวตาสัทรธรัมมังมุนิราชาสาสุนันตุสักขโมคทังสักเเคกาเมจะรู้เปคิลิสิขรัตเทจันตลิเควิมาเน ทีเปรัฏเทจะข้าเมตรัวนาคาหเนเเคหวัตุมีเกเตหุมมาจายันตุเทวารลทลาวิสมียักขคันทับพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวาราวาจนังสาธโวเมสุนันตุธรรมมัสสวนากาโรอยัมพัทันตาธรรมมัสสวนาการโออยยมพัทันตา ธรรมะสวสกาโรอายมพัทันตาสี่บทสวดปุปพ,พาานะะระภาคณมกาละนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสนสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธสัสนสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ห้าบทสวดไตสรณะคมณะปาทะพุทธังสรนังขัจฉามิธรรมังสรนังขัจฉามิสังคังสรนังขัจฉามิทุติยมปิพุทธังสรนังขัจฉามิทุติยมปิธรรมังสรนังขัจฉามิทุติยมปิสังคังสรนังขัจฉามิตติยมปิพุทธังสรนังขัจฉามิตติยมปิธรรมังสรนังขัตฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรนังอัญยังวุทโธเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญยังธรรมโมเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธานัตถิเมสรนังอัญยังสังโฆเมสรนังวรังเอเตนะสัจจวัตเชนะโสติเมโหตุสัพพธา เจ็ดบทสวดติรัตนะตน,นะมะขาถาพุทธังนเะมรัตนะภูตะสรีระจิตตังทมเมนทำมังนเะมรัตนะภูตะวิสุทธิสาลังสังคังนเะมรัตนะภูตะสุสีระทิฏฐิเอตังนเะมติรัตนะังรัตนะตะยะวะังสัมมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษสกูตัง อัโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสป,ปะวะัตตังอสุมิตยัมหิปิตเทวะยะถาติทันเถเอกังวินาตทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมพีลยาละวิสยังอติทุตตะสัตถัง วินยูหิปันทิตะชะเน,นหิวิชันยะรูปังโลกัมหิเกหิจิกัตถจุปะสลัพะลัพะนียาลัพะนียังเกสันจิสุทธุจิตทิตังคุณกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสตุมหิ สมุปปตสตังมณสิสุทธะปัสาทฐา,านังปุญยติกาณนะมะสุมสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปม,มุจจณะมุชขะสละนังขตานังบูชารละเหสุป,ประมังอภิปูชะเนยังนิพพานะสจิกิริยายุปะนิสยัตถังสัมมากิเลสะมะละโสทนะ สิทธิยาจะสาธูหิอัฏฐกุศลเลนหุป,ปเสวินียังปาเนหิจาปิสละนังคมะนียะเมวะตัสสะหิตังติละติละตัดนังสละนังคะตัมหะรัตินที่วังคณะเนสุณมัส,สนามานาปูเชมะ จาปิสะสะตังสุป,ปะสันนิจิตตาตัฐานุปาลิจริยาสัทารัตาจับุญเยนะตัฏฐะ,ะสุก,กะเตนะสุขีพระเวมุนุพะเวมุเตเชนะตัดสจจจา,าทาปิสุวัติโหตุเยโยเจโยเจทะธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตตรา พิสมะโยนิยโตสุโตชังตัดโสปะนิสยะจะยายะอัยมปิโหตุวัตถุตตเยปิฏฐิโตสุปษัสสะทกาโลแปดนมมกาลสิทธิขาถาโยจักขุมาโมหะมะลาปะกันโทสาสามังวะ พุทโธสุขโตว,วิมุตโตมารัสสะปาปสาวินโมจย,ยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังชะดันตังสิระสาณามิโรกัสนาถจจะวินายะกัญจะตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินานสเมตุธมโมทโชโยวิยะตัสสะสัตถุ ทัศเสสิโลกัสวิมุสิมักขังนิยานิโกธรมะะรมทัรสสทารีสาตาวะโหสันติกะโลสุจินโนธรรมังอะวะรันตังสิระสามามิโมหป,ปะทารลังอุปะสันตทาหังตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสัพพันตราจะวินานสเมินตุ ส,สัทธรรมเสนาสุขตานุโคโยโลกสัสปาปูปะกิเลสะเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธรรมังวิธิตังกะโรติสังคังวิรันตังสิระสาณามิพุทธานุพุทธังสัมมะสีระทิถิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุ สพันตรายาจะวินานสเมนตุ9ก้าบทสวดนมโมการอัตถกะคาถานมโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสะัมะเหสิโนนมโมอุตตมะธรรมัสัสวะขาตัดเสวะเตนิทะนมโมมหาสังัสาปิวิสุทธสีระทิฐิโนโอมาตายารัตนมโมโอมาตายารัตถะ รันตนตยัสสสสาทุกังนโมโอมากาตีตัสสะตัสสะวัตถุตย,ยัยสสะปินโมกาลปภาเวนะวิคันชันตุกุปตถวานโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโอตุสัพปะทานโมกาลสะเตเชนะวิธม,มิโหมิเตชวา บทสวดมาหาสมัยสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมัยยังภควาสกเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวันเนมาตาภิกุสังเคนาสิทธิ์ทิัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเ,เหววะอรหันเตหิทัสหิจะโลกะทาตูหิเท е วตาเยหีเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัศนายะภิกุสังคัญจะ อัตโขจตุนนางสุทาวาสก,กายิกานางเทวานางเอตะทะโหสิอะยังโขพะควาสักเกสุวิหารติอัปิละวัตุสมิงมหาวเนมหาาัตาภิกขุสังเคนสิทธิ์ปัญจมัมเตหิภิกขุสเตหิสเปเหวอรหันเตหิทัสหิจะโรกะทาตุหิเทวตาเยุีเยนสันนิปติตาหุนติพะควันตังทัะนายภิกขุสังกัญจะ ยน,นูณนะมัยัมปีเยณภักขวนันเตนุปัสสังกัมยามะอุปัสสังกัมิตตว,วะภักขวะตโตสันติเกปัญเจกะคาถาภาเสยยา,าติอัตโขตาเทวตาเสยยะถาปิมนณพะละลาวะปุลิโสสัมมัญชิตตังวาพาหังปัสสาเลยยาปัสสาลิตังวะพาหังสมมิจชยะเอวเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตตาภักขวะโปาตาปุริโตปาตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกะมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาตังอาบาสิมหาสมโยปวันัสสิงเทวกายาสมาคตะอาคตัมมหิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัตโขอัปปราเทวตาภควโต สันติเกอิกมังคาทางอาภาสิตะต,ะตะพิกวสมาธังสุจิตตังอัตนโนอุชุก,กมามังสุสาระถีวะเนตานิคะเหตวาอินทรนิยานิรักขันติปันธิตาติอัตตะโกอ,อัปปนาเทวตาภคะวัตโตสันติเกอิกมังคาทางอาภาสิเชตตวาขีรังเชตตวาประรีคังอินทะขีรังโอหัจจมะมัเมชา เตจันติสุทธาวิมดาจักุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโกอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังทะคาทังอาภาชิเยเกจิคุถังสารนังคตาเสนเตกขมิสันติอัปยะภูมิงตหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเลนสันติติอัตโกภควาภิขูอามันเตศ เยพุยเยณพิกเวทัสสุโรกทาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาหนติตถาคตังทัศนายผิกขุสังคันจะเยปิเตพิกเวอเหสุงอติตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตาปเอตะปประมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุงสยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตะมัานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตตะปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติสยถาปิไมหังเอตระหิอจิขิตสามิพิกเวเท е วกายานาังนามาลิ กิตตะยิสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิเทศิษสามิพิฆเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทถะทุกังมานสิกโดทะาศิษสามีติเอวัมพันเตติโกเตพิกขุพคกวะโตปัจจโสสุงัควาเอตะทะโปกะสิโลโกะมนุษย์กัตสามิยัตถุพม,มาตทัตสิตะ เยสิตากิลิคัมพระดังปะหิตตตาสมาหิตาปุถุสีหาวรันตีราโรมะหังสาพิสัมพุทโธโวทาตามะนัสาสุทธาวิปสัสสนะมันาวิตาพิญโยปัญจสะสเตยตาวาวะเนกาปิละวัตเวตโตอามัมตเยสัตตาสาวะเกาสานีละเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิโวเตจอาตับปมักกะลุง ตวาพุตตะสาสนังเตสัมปตุพระหุยานังอมนุสสานะทัศนังอเปเกสัตตะมัตคุงสหัสสังอัตฐสตดิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัถสุงอเปเกนันตะมัถคุงที่สาสพภาภูราอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวัคคิตวานัจจคุมาแตโตอามะตยิสัตธา สาวเกศสันนีรติเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปพโสสตสหัสสาวะยักขาคุมมากะปิลลวัตถวะอิทธิมันโตชุตติมันโตวันะวันโตยัสสิโตโมทมานาอภิกามุง พิกข is ูนังสมิติงว่านังชัะหัตสาเหมมกวตายักขานานตวะวันิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยักะศิโนโมทะมานาอภิกามุพิกขูนังสมิติงว่านังสาตาคิลาติสะหัตสายักขานานตวะวันิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนักวันโตยักะสิโนโมทะมานาอภิกามุ พิกขูนังสมิติงวานังอิเจเตโสระสสะหัสายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันะวันโตยัสสะสิโนโมทะมานาอภิกามุพิกขูนังสมิติงวานังเวสามิตตาปัญจะัตายขานานตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันะวันโตยัสสะสิโนโมทะมานาอภิกามุพิกขูนังสมิติงวานัง กุมพิโลราชคะอิโกเวปุรัสะนิเวสงังพิญโยนางสตะสหัสสังยักขานางังปยิลุป,ปาสติกุมพิโลราชคะอิโกโโปาคาสะสมิติงวาง่านังปุริมันจะที่สังราชาทัตตะรัถถัวปัสสาสติคันทับพานังอธิปติมหาราชายัสะส,ะสะิโส พุทธาปิตตัสสะหะโวอินทะมานามัคัภราอิทธิมันโตจุตติมันโตวันะวันโตยัสสะสิโนโมทะมานาอภิกาบุงภิกขูนังสมิติงวะนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติกุมภันธานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสพุทธาปิตตัสสะหะโวอินทะมานามัคขภราอิทธิมันโตยุตติมันโต วันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุพิกขูนังสมิติมุนังปัจิมัญจะทิสังราชาวิรูปโคปสาสติมาคานังอัิป,ปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตตสภะาาวูอินทมานามะพาตาัตตะอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขูนางสมิติงวะนังอุตตะดันจัที่สังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานางอัททิปติมหาราชายัสสศิโสปุตตาปิตตสภาะโวอินทมานามหัปตาอิทธิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยัสสจิโนโมทะมานาอภิกามุงภิกขูนางสมิติงวะนังปุริมะที่สังทตะรัตโตทักขีเนะวิรุณทโก ปัจชิเมนะวิดูปักโขกุเวโรอ,อุตรังที่สังจัตาโรตเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสสะทัทธันดามานาอัตถังสุวะเนกปิละวัตเวเตสังมายาพิโนโทาสาอาคูวันจะนิกาสสะทะมายากุนเทนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูตโตสหา จันทโนกรรมเสต็จจะกินนิมันทุนิมันทุจะปะนาโทปะมันโยจะเทวะสูโตจะมาตะลิจิตตะเสโนจะคันทัพโภนโรดาชาชโนสัพโภอาคูปัญจะสิโขเจวะติมพรูสุรียวัจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง อัฏฐคูณภาษานาคาเวสาลาสหตัตฉกะกัมภันสตะราคาอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทัตรัฐาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคสมิติงวะนังเยนาคราเชสหัสสหกันติ ทิพาทิชชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายาสเตวณมัชะปตะจิตตราสุปนาอิติเตสะนามังพระยันตทานาคราชาณมาสิสุปนาโตเขมะมะกาสิกุทโธสัญหาหิวาจาหิอุปวะหยันตานาคาสุปันาสระณะมะกังสุกุธังชิตาวชิระหัตเถนะ สมุททางอสุราสิตาพาตโรวสวัสเต,เตออิทิมันตโตยัสสิโนการะกัญชามหาพิสมะอัศวาธนะเวคขาเวปจิตติสุจิตติจะหาราโทนมุจีสหสตัญจะพระปุตตานังสัพเพเวโรจตตามกาสันในหิตวาพระริงเสนังาหุพัทธะมุปปาขมุสมโยธานิ เทเตพิกขูนังสมมิติงวะนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวาโยตัถาคามุวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยัสสะสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสะสิกโน ทัศเสตทัศทากายาสเพตอะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนังเวทุจะเทวาสหะรีจะอัตสมาจะทุเวยะมะจันทสูปะนิสสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยะสูปะนิสสเทวาสุริยะมาคูปุรักกิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทะวตากะวะสูนังวสโวโบเศธโธสกโกปากะปุรินทัถุทัศเสตทะสัทธากายาสเภะนัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโลโมทมานะอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังอัทฐะคูสหภูเทวชะมัคขิสิกขาิวะ อริธากาจะโรชาจะอุกมาปุกพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมมาจะอัจจุตาจะอนเนชากาสุรลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทัศเสเตเทัศสทากายาสเพนะนัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทธมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวะนัง สัมาาม,สมานามาสัมมานามนุสสานุสสุตตมาคิทาปัทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอัฏาคูหระโยเทวาเยจจโรหิตตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสสะสิโนทัเศเตสตทัศธากายาสเพน,นะนัตตะวัน,นิโนอิทธิมันโตชุตติมันโตว,วันนวันโตยัสสะสิโน โมทามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวะนังสุกากลุมหาอรุณาอาคูเวคะนัสาสะโอทาตะไครหาปาโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสัทธามัตตาหาระคัจฉามิสกาจยยัสสิโนทนายังอาคาปัจจุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทัศเสตทัศสธากายาสเพนะอัตตวันิโนอิติมันโตชุติปันโตวันนะวันโตยัสสสิโนโมทัมานาอภิกามุภิกขุหนังสมิติงวะหนังเคมิยาตุสิตายามะกันทักาจะยัสสสิโนสัมพิตตากละมะมเสตาาชตินามาจะอาสวะนิมานลติโนอาคูอัตถาคูปรินิมิตา ทัศเ,เตทัศสธากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันณะวันโตยะสสิโลโุทามานาอภิก,กามุภิขูนังสนิติวานังทัพเ,เตเทวาน,นิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามัมวเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัตทิสาสหะปวุฒะชาติ มัคขีลังโอคะตินนะมัตนาสังทักเขโมคะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพัมมาปรมัตโตจะบุตตาอิทธิมัตโตสหะสันนังกุมาโรติดโสจะโสปาคะสมิติงวะนงังสหัสสะพรมะโรกาณังมหาพมมาพิติทติ ุปปันโนชุติมันโตพิสมะกายโยยัสสะสิโสทัศเสตตะอิสราอาคูปัญเจกะวสวรติโนเตสัญจะมัจโตอาคาหาริโตปริวาลิโตไดจะสัเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมารเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันที่ยังเอทะคันหัถทะพันทัทธะราเคนะ พันธมัุโวสัมันตาปริวาเรธะมาโวมุจจิทะโกจิตนังอิติตัตทะมาหาเสโลกันหะเสนังอัปเปสยิปานินาตละมาหัจจะสลังกัตวนะนบเพรหวังยัตถาปาวุสโกเมโคธนะยันโตสวิชุโกตัทธาโสปุปัจจุธาวัติสังกุโทอัสยังวเส ตัจาจะสัพพังอภิญญายาวะวะวัคิตาวานัจจขุาตาโตอามัมตยิสัทธาสาวเกศาสนและเตมาราเสนาภิกันตาเตวิชานาภพิขโวเตจะอาตับตรมกะรงสุตตวาพุทธสะสาสนาวิตาราเคหิปักกามุงเนสังโรมมปิ ชิจยุงสเพวิชิตตดสังคามาภยาติตายัสสิโลโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ